สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเอโซล่าสาขาอุดรประจำภาคอีสานกันค่ะ ซึ่งจะตั้งอยู่ริมถนนอุดรหนองคายนะคะ ข้างๆกับดูโฮม สะดวกในการเดินทางมากๆ มีที่จอดรถกว้างขวาง จอดรถสะดวกมากเลยค่ะ ข้างหน้าก็จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้เราได้ศึกษาเยี่ยมชมด้วยนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เอโซล่าเขาเป็นศูนย์รวมสินค้าโซลาร์เซลล์ ปัจจุบันรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มากกว่า 2,500 ไซต์งานทั่วประเทศเลยค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ และยังมีผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งอีกด้วย อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งได้รับมาตรฐานผ่านการรับรองจากการไฟฟ้า ดังนั้นไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของความปลอดภัย คุณบอลเชิญยิ้มก็เลือกติดโซลาร์เซลล์กับเอโซล่านะคะ ด้านในก็จะมีตัวอย่างการติดตั้งและใช้งานจริงในศูนย์บริการเลยนะคะ และยังให้เพื่อนๆเข้ามาศึกษาวิธีการทำงานและการใช้งานของระบบโซลาร์เซลล์ก่อนตัดสินใจติดตั้งด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝน ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับเราวันนี้ ฟรีสำรวจหน้างานและออกแบบระบบ และพิเศษสำหรับลูกค้าที่เข้ามาสาขา มีของแถมโคมไฟโซลาร์เซลล์ให้ฟรีอีกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน